อัลกุรอานเล่มเล็ก เราเอาไว้แขวนที่ตัว ได้ไหม อ่า นี่ก็คำถามมาจากกระบี่นะครับจังหวัดกระบี่กระบี่ไร้เทียมทาน <laughs> พี่น้องครับคำถามว่า อัลกุรอานเล่มเล็กแล้วก็แขวนที่ตัวได้ไหม พี่น้องอาจจะนึกสงสัยเออเล็กขนาดไหนเล็กจริงๆนะครับผมก็เคย เคยดูเคยเห็น และสมัยสมัยวัยรุ่นแต่ก่อนเคยมีด้วยและตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนแล้วเล็กนิดเดียว ครบทั้งสามสิบยูซุนะครับ ครบทั้งหนึ่งร้อยสิบสี่ซูเราะห์ อ่าครบครบจริงๆเลยแล้วก็เขียนนี่พิมพ์นี่สวยมาก ซึ่งประเด็นที่ท่านถามว่าแขวนที่ตัวได้ไหม คำตอบไม่เป็นไรครับ แต่นั้นนะคนที่แขวนอัลกุรอานทั้งเล่ม ก็ให้มี อ่า ให้มีน้ำละหมาด ถ้าไม่มีน้ำละหมาดนี้ มันก็ไม่ได้นี่คืออาศัยเดิม อา อาศัยเดิมของฮุกุมฟิกฮ์ของฟุกฮะนะครับ เว้นแต่เสียว่าคนคนนั้นได้เนียตเป็นอาซิมะ เมื่อเนียตอัลกุรอานทั้งเล่มเล่มเล่มเล็กนั่นน่ะแขวนที่ตัวเป็นอาซิมะ ก็อุลามะบางอุลามะก็จะรองรับว่าเมื่อเป็นอาซิมัตแล้วเมื่อเนียตเป็นอาซิมัตแล้ว ไม่มีน้ำละหมาดถือว่าไม่เป็นไรแต่ถ้ามีนั่นดี แต่บางอุลามะก็ยังฮุกกลมเหมือนเดิมถึงจะเนียตเป็นอาซิมัต ก็ยังจะต้องมีน้ำละหมาดอยู่ดี พี่น้องครับ อาซิมัตคำว่าอาซิมัตอาซิมัตเนี่ย ที่บางคนเข้าใจว่า ทุกอาซิมะชิริกอ่าเราเราเราจะเจออย่างนั้นแหละ อ่า ทั้งที่ การแขวนอาซิมัตอุลามะเขาไม่ได้บอกว่าชิริก อาซิมัตก็คือยาชนิดหนึ่ง มันเป็นเกราะชนิดหนึ่ง เหมือนกับว่า เราลงเรือออกทะเลเราใส่เชือกชูชีพ ถ้าเกิดว่าแขวนอาซิมัตชิริกแล้วใส่เชือกชูชีพล่ะ ชิริกไหมล่ะ <laughs> เวลาออกทะเลน่ะ นี่คือความจริงนะครับ อ่าทีนี้ จะชิริกไม่ชิริกไม่ใช่อยู่ที่แขวนไม่ใช่อยู่ที่ใส่เสื้อ ชูชีพไม่ใช่อยู่ที่ใส่เสื้อเกราะ ชิริกก็ต่อเมื่อยึดเสื้อเกราะนั่นแหละ ป้องกันชีวิตเราได้ ยึดว่าเสื้อชูชีพนั่นแหละป้องกันชีวิตเราได้ ยึดว่าอาซิมัตนั่นแหละป้องกันชีวิตเราได้ คือไม่ใช่อัลลอฮ์ไม่ได้ไม่ได้ยึดว่าอัลลอฮ์ล่ะนั่นแหละชิริก แต่ถ้าเรายึดอัลลอฮ์ตามใจเราจะใส่อะไรใช้อะไรไม่ชิริกหรอกครับ อ่าเราลงทะเลเราก็ใส่เสื้อชูชีพ ทั้งที่เราก็ไม่ได้ยึดว่าเสื้อชูชีพเนี่ย ทำให้เราปลอดภัยในการจมไม่ใช่อัลลอฮ์เรา เราใส่เสื้อเกราะออกรบเราก็ไม่ได้ยึดว่าเสื้อเกราะ เป็นผู้ที่ทำให้เรารอดปลอดภัย ก็ไม่ใช่ชิริกเหมือนกับเราใส่รองเท้าบูท เข้าในสวนยางนั่นแหละเข้าในสวนปาล์มเข้าในป่านั่นแหละ ถ้าเรายึดว่ารองเท้าบูทนั่นแหละ ปกป้องเราให้ปลอดภัยจากงูกัดนั่นก็ชิริก เราใส่แค่เป็นอัสบาบุลอาดีเท่านั้น เราใส่อาซิมัตหวังความบารอกัตเพื่ออัลลอฮ์ให้ พระองค์จะให้ไม่ให้สิทธิของพระองค์ อ่านั่นต้องเข้าใจตรงนั้นนะครับ เลยชัดเจนว่าการแขวน อัลกุรอานทั้งเล่ม ศาสนาไม่ได้ห้าม อ่าไม่ได้ห้ามนะครับ ไอ้ที่ห้ามนั้นห้ามในแง่อาเกดะห์ผิด แต่คนที่เรียนอุซูล มันจะผิดได้ยังไงมันรู้ชัดเจนชัดแจ้งอยู่แล้ว สิ่งที่ให้คุณให้โทษคืออัลลอฮ์ในหลักฮะกีกะฮ์ เข้าใจทีนี้นะครับคงไม่ต้องอธิบายมากเรื่องนั้นเพราะทุกคนรู้ดี <laughs> อืม คำถามข้อต่อไป อ่าแล้วเราจะอธิบายเพิ่มอีกนิดหนึ่งบางคนนี่เนี่ยยังคลุมเครือ มีมีโต๊ะครูคนหนึ่ง อ่าอุสตาดคนหนึ่งมาเลเซีย เขาก็บอกว่าให้อามาลอย่างนั้นอย่างนั้น และจะมีความปลอดภัยอัลลอฮ์จะส่งมาลาอิกะฮ์มาปกป้องอย่างงูอย่างนี้ ทีนี้ อ่า มีอีกคนหนึ่งแล้วคนละฝั่งกัน อีกคนหนึ่งนะไม่สังกัดมัซฮับบอกว่าไม่ได้ อ่าเรารู้อยู่นี่ว่าลายะดุรมะอัสมีชัยอุมฟิลอาร์ดิวะลาฟิสสมะ ไม่มีใครให้คุณให้โทษทั้งบนแผ่นฟ้าและบนหน้าพื้นดินนอกจากอัลลอฮ์ นั่นจะบ่งบอกว่าไม่เข้าใจ ที่นบีสอนดูอานั้นหมายถึงดูอาที่เป็นฮะกีกะฮ์ ไม่ใช่เป็นอาดัต ทีนี้มาเอาฮะกีกะฮ์มากวมเป็นอาดัตเสียหายหมดเลย นั่นแหละครับเรียนให้มันเข้าใจ อายัดอัลกุรอานฮะกีกะฮ์ก็มีอายัดอัลกุอัลกุรอานเป็นอัสบาบุลอาดีก็มี อายัดอัลกุรอานเป็นอ่าเป็นมาญาซก็มี อายัดอัลกุรอานเป็นตัมซีลก็มี หะดีษก็เหมือนเหมือนกันชั้นใดก็ชั้นนั้นแหละ ฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่ามันหลากหลาย เมื่อหลากหลายอิบารัตหลากหลาย อ่าการที่พระองค์กล่าวนั้นมันหลากหลายเราก็ต้องเรียนให้หลากหลาย อ่าอย่าเรียนแค่ นิดนิดหน่อยหน่อยแล้วก็อ่านเองเสียหายหมด ที่เราเรียนเองอ่านเองเจอเองอย่าพึ่งฟัตวานะครับ ถ้าเราไม่รู้สิ่งหนึ่งไม่มีความรู้เลยเกี่ยวกับสิ่งนั้นอย่าโต้เขาครับ ไม่รู้ถามดีกว่าอย่าไปโต้โต้อายเปล่าๆไม่รู้เราถาม เขาตอบเราได้ความรู้ ถ้าเกิดเราไม่รู้เราไปโต้เสียไก่เลยเราทีนี้ <laughs> เข้าหัวที่นั้น ฉะนั้น ต้องประเมินตัวเองนะครับอย่ารีบร้อนเรื่องศาสนามันเยอะมันละเอียด